ดอกนี้ 7,000 ไก่ยี่ฮะมี Y แถว3แล้วโอเคเลข10ตัว K ตัว A ไหลครับดอกนี้ 1,200 ฮะแล้วมี Y แถว2แบบนี้เหรียญกับตัว J ตัว K รวยครับ 1,900 แล้วเลข10กับตัว K ดอกนี้525แล้วยังไงฮะโอ้โห บอกเลยชุดบึ้มครับไหลนอกว่าดีแล้วเจอ big win ใน free game มาอีกครับดอกนี้หมื่นไก่740ครับ
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้น้องๆหนูๆเลียนแบบนะจ๊ะ แต่ถ้าดื้อด้านล่างเลย ฝากไว้ให้คิด
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมแอดเดย์คนเดิมนะมาจัดหนักจัดเต็มเกมวิถีแห่งกิเลนของค่าย PG กันหน่อยนะก็จัดงบมาที่900นะครับวันนี้ไปดูกันครับว่า ครับผมขออภัยฮะพูดผิดพูดถูกแล้วฮะตอนนี้โอเคมี Y แถว3ครับสวยครับอู้ ผักชุดเบลเริ่ม โอ้โหผักแบบ full course ฮะ โอ้โหเอาแล้วก็ไหลยาว big win สวยๆมาก่อนครับดอกนี้นะจ๊ะ บึ้มเข้าให้ 1,448 ฮะโอ้โหโคตรเฟี้ยวโคตรดีอ่ะเพิ่ม bet หน่อยละการ 2,000 แล้วนี่จำเป็น40ไปเลยฮะเผื่อบึ้มบัมซัมเบ้สวยๆขึ้นมาสักดอกหนึ่งนะ มับเขาให้แล้วมีอะไรได้ไหมเอ้ยมีหน่วงเล็กน้อยมีหน่วงเล็กน้อยโอเคคิวเยอะอยู่ครับดอกนี้ 1,500 แล้วโอ้โหผักไปต่อครับแล้วเจแล้ว2อู้ดอกนี้3,400โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย บึมเขาให้ดอกนี้ 5,200 สวยๆเลยเอ้ามาดีแบบนี้ก็เพิ่ม bet ไปเลยแล้วกันอุ้ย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 ยังไง scatter มาแล้ว3ขาด1 K2 มาก่อนเลยมาอุ้ย K2 อุ้ยอุ้ยอุ้ย K2 ไม่มาแต่ scatter มาฮะ โอ้อย่างเอาอย่างเอาว่ะ เท่าไหร่เนี่ย8หมุนมา8หมุนตัวคุณเพิ่มทีละ2โอเคสวยงามครับผม ไปฮะไปลุยกันฮะ กิเลนของเราวันนี้เป็นไงจะพังงาดได้หรือเปล่าโอเคมี Y แถว2เป็นผักกับตัว K ตัว J แถว3ลงมาแบบนี้สวยงามครับผมถ้วยถังกามังหม้อแถว1หน่อยไม่มีฮะโอเคไม่เป็นไรไปกันต่อนะจ๊ะไปกันต่อหมับเขาให้โอเคว้าวฮะแล้ว ก็ยังว้าวอยู่ตัวคูณเพิ่ง5เองโอเคเป็น K ครับผมได้ตัวคูณมา โอ้โหหน้า Q แถว1นะ10แถว2ก็ได้ โอเคเป็น J ครับถ้าเกิดเป็นตัว A ตกลงมาหรือเปลี่ยนเป็นตัวโอเคตามคำขอเลยดอกนี้ 7,000 ไก่ยี่ฮะมี Y แถว3แล้วโอเคเลข10ตัว K ตัว A ไหลครับดอกนี้ 1,200 ฮะแล้วมี Y แถว2แบบนี้เหรียญกับตัว J ตัว K รวยครับ 1,900 แล้วเลข10กับตัว K ดอกนี้525แล้วยังไงฮะโอ้โห บอกเลยชุดบึ้มครับไหลนอกว่าดีแล้วจะ big win ใน free game มาอีกครับดอกนี้10,000 กับ 740ครับโอเคไปกันต่อฮะบทจะไหลไหลกันยาวฮะโอ้โห โอเคตัว K มาอีกหนึ่งดอกครับดอกนี้680เบาๆไปแล้วไม่ไหลครับคิดว่าน่าจะหมดไฟแล้วนะแบบนี้หมุนสุดท้ายโอเคเป็นเหรียญมาอยู่ครับ 13K2 A3 ยังได้อยู่ เอ้ยเอ้ยมีสั่นมีสั่นโอ้โหสั่นแล้วไม่ไหล โอ้โห570ครับผม โอ้จบตัวคูณไปที่21นะเมื่อกี้8หมุนของเราจบมาที่ 12,175 นั่นเองนะครับเฟี้ยวเลยนะรับรางวัลไป โอเคครับวันนี้ก็ถือว่าบวกมาเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เลยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ